เลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะครับ อยู่กับผม ZEK KER นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมพามาเอาชีวิตรอดใน Minecraft Series นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับผม โอเค สิ่งแรกที่เราจะทำในการเริ่มต้นทุกๆซีรีส์นะครับ ก็คือการตัดไม้นั่นเอง เราก็ตัดกันไปเลยนะครับผมโอเคนะครับ เราได้ไม้มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราทำการ crafting table นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือ pickaxe นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราหา หาขุดหินกันก่อน มีแอปเปิลมาด้วยนะ ตอนนี้เราเกิดอยู่ใกล้ๆกับโอเชียนนะครับ ทำเลค่อนข้างที่จะก็โอเคนะไหนดูซิในเรือนี่มีอะไรบ้าง เอ กล่องสมบัติอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ลิงจ๋อ
เป้า เราได้มันเป็น potato นะครับ แล้วก็ paper เรามีชุดด้วย ใส่ไปเลย นี่มี Curse of Vanish เราจะทำการไปขุด stone กันก่อน ไปหา stone ก่อนเลย ยิ่งทำเลตรงนี้ก็ดีนะ เอา อืม ไม่แย่เลย ตรงนี้มี มีสุนัขด้วยนะ ขุดหาหินตรงนี้กันก่อนนะ ตรงนี้ก็โอเคเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะสร้างบ้านแถวนี้นะขุดหินกันเลย เดี๋ยวเรามาสักสิบแปดก้อนกันก่อนนะโอเค เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นมา craft เจ้าตัว pickaxe นะครับ แล้วก็ขวานด้วยนะ แล้วก็ขวาน แล้วก็ดาบนะครับผม โอเค เราได้อุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว sugar cane ผมเอาไปปักไว้ก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้มีผึ้งด้วยนะ
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
โอเค สิ่งแรกที่ผมจะต้องทำก็คือ เดี๋ยวผมทำกล่องไว้ก่อนนะครับ ไม่พอ อืม
ไอ้สัส
โอเค ไม้ไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดไม้ก่อน โอเค เอาเป็นว่าแค่นี้เองก่อน นะ จริงๆเราเอาสาหร่ายมา ใช้ก็ได้นะ ในนี้มีปลาไหมเดี๋ยวดูซิ ปลาคอสปลาคอส โอเค ประมาณนี้นะ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเผา เผาถ่านก่อนนะครับ เอามาสัก เออ ใกล้จะมืดแล้ว ใกล้จะมืดแล้ว รีบปักทอชกันก่อนนะครับ โอเค ทอชหมดแค่นี้ เข้ามาเลย ไอ้พวกสัตว์ประหลาด
ไอ้สัส
มีซอมบี้มานะครับ โอเค ซอมบี้วิลเลจเจอร์ เดี๋ยวเราคราฟเตา เสียงอะไรวะ เราคราฟเตาเผาอีกอันหนึ่ง มาเผาอาหารนะครับผม เดี๋ยวเรา รออาหารสักครู่หนึ่งนะครับ มีตัวอะไรไหมเนี่ย อาหารแล้วได้อาหารแล้วได้อาหารแล้ว อยากฆ่าแล้วอยากฆ่าแล้ว มี Enderman Creeper อืม เราจะไม่สู้กับ Creeper แล้วนะครับ กลัวกลัว ตรงที่เราอยู่ตรงนี้นี่มีลักษณะเป็นเกาะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจอ spider เจอตัว spider เดี๋ยวเราจะไปทำการเอา string นะครับ หรือว่า ใยแมงมุมมันนั่นเอง ซอมบี้ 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 sting sting หน่อย หู อย่าแล้วอย่าแล้วรอดแล้วรอดแล้วไปได้ เฮ้ย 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 มา เกือบตุยเย่นะครับ เราเหมือนเราเจอ skeleton แล้วก็ธนูมัน enchant ด้วยนะ เราจะเอากระดูกจาก skeleton นะครับ อยู่นี่ มามามา
ไอ้ลิงจ๋อ
เย็ดเคแมนซะด้วย ชิบหายแล้ว โอ้โห ชิบหายแล้วอืม อืม ยุทธศาสตร์ เอ้ย มันจะมีตัวนึงนะ อะไรวะ เอ้ย โอเคเราตายนะครับเพื่อนๆ ดีนะที่ไม่เล่น hardcore ไม่งั้นจบซีรีส์ตั้งแต่ part แรกเลย ทางเมื่อกี้มันไปทางไหนแล้วอะ ใช่ไหมเออ ใช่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 
เอ็งอย่ามาทำซ่า
อืม อ่านเลย เจ้า เจ้าใช่ไหมที่ฆ่าข้า เจ้าใช่ไหม โอ้ ตัวอะไรนั้น ตัวอะไรนั้น โอเค อู้ มาเยอะมากเลย เรารอดแล้วนะครับผมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวกับไอ้เต้า skeleton เรากลับมาที่เดิมแล้ว เราได้กระดูกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการเอาหมามา โอ้โห ไอหมาเว้ย โอเค เดี๋ยวเราทำกล่องเพิ่มนะครับ กล่องเพิ่ม เดี๋ยวเราเก็บของก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปหาปลานิดนึงนะครับ เช้าแล้ว หาปลาก่อน หาปลา เฮ้ย เด็กหนึ่ง แตกสองโอเค เราได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเผาสักครู่หนึ่ง โอเค เอาเลยครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ